สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการสมัคร บัตรเครดิตของ KTC หรือของธนาคารกรุงไทยนะครับ ด้วยวิธีการสมัครออนไลน์แบบง่ายๆนะครับผ่านแอปพลิเคชัน กรุงไทยเน็ตแบงค์นะครับ ก่อนอื่นเลยเราเข้ามาที่แอปกรุงไทยนะครับ แอปบัญชีธนาคารของเรานั่นเองนะครับเราเข้ามาที่ มาสติ๊ก คลิกที่บริการตรงนี้นะครับตรงที่เมาส์ชี้อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมคลิกเข้าไปที่ ตรงนี้นะครับผลิตภัณฑ์ KTC นะครับ เราก็คลิกตัวนี้เข้าไปนะครับ สมัครง่ายนะครับสมัครผ่านมือถือได้เลยนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ ให้ท่านผู้ชมเลือกบัตร เครดิตที่ท่านผู้ชมต้องการจะสมัครได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันแรกก็คือบัตรเครดิต KTC ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมตลอดชีพนะครับ หรือจะเป็นบัตร KTC กดเงินสดทุกตู้ทั่วไทย 24 ชั่วโมง รูดผ่อนโอนง่ายในบัตรเดียวนะครับ หรือจะเป็น KTC พี่เบิ้มอันนี้จะเป็นสินเชื่อลดแลกเงินนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับบัตรเครดิต KTC นะครับ ก่อนอื่นเราขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็กดคลิกเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ก็จะมีรายละเอียด ต่างๆของธนาคารอยู่แล้วนะครับก็อ่านก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นการรับคะแนนทุกครั้งที่จ่ายนะครับอันนี้ก็ยังไม่ต้องไปสนใจนะครับให้เราสมัครผ่านก่อนก็แล้วกันนะครับ เราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ เมื่อกดถัดไปนะครับให้ท่านผู้ชมเลือกเงินเดือนที่ท่านผู้ชมได้รับต่อเดือนนะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ผมขอคลิกเบื้องต้นไปก่อน ครับ โอเคแล้วมาเลือกบัตรเลยนะครับว่าจะเอาบัตรแบบไหนครับ KTC Platinum Mastercard นะครับ หรือ Cashback Platinum Mastercard ท่านผู้ชมก็เลือกเอา ขอเป็นตัวแรกแล้วกันนะครับคลิกเข้าไป ก็จะเป็น ช็อปออนไลน์มั่นใจทุกครั้งนะครับตัวนี้ ท่านผู้ชมก็เลือกเข้าไปเลยนะครับจุดเด่นผลิตภัณฑ์นะครับก็จะเป็นรายละเอียดส่วนมากจะเป็นรายละเอียดนะครับ ก็อ่านเข้าไป นะครับ เบิกถอนเงินสดได้เต็มวงเงินนะครับ ยอดคงเหลือในขณะนั้นหรือสูงสุดไม่เกิน 200,000 บาทนะครับต่อวัน นะครับหมายเหตุจำนวนเงินที่เบิกถอนแต่ละครั้งหรือต่อวันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและข้อจำกัดของเครื่อง ATM และธนาคารและสำหรับการเบิกถอนเงินสดผ่านแอป KTC Mobile หรือเว็บไซต์ KTC Online จะไปเป็นตามที่บริษัทกำหนดนะครับ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของ คุณสมบัติคนที่มีสิทธิ์ เป็นผู้สมัครบัตรตัวนี้นะครับคุณสมบัติผู้สมัครนะครับ บัตรหลักนะครับอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ รายได้ตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไปต่อเดือนนะครับ แล้วก็รายได้ 50,000 บาทขึ้นไปต่อเดือนสำหรับชาวต่างชาตินะครับ สำหรับคนไทยก็อยู่ที่ 15,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ ก็จะมีหมายเหตุนะครับสำหรับผู้สมัครใหม่ที่เคยเป็นสมาชิกบัตร KTC ขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาอนุมัติบัตรในกรณีที่ยกเลิกบัตรมาแล้วไม่ต่ำกว่า 2 ปีหรือ 24 เดือนนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องเอกสารได้เลยนะครับเอกสารและค่าธรรมเนียมนะครับเราก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับก็ หลักๆก็จะเป็นนะครับ สำเนาบัตรประชาชนนะครับตัวนี้ นี่นะครับ สำเนาบัตรประชาชนประจำตัวประชาชนแล้วก็สำเนาบัญชีธนาคารในนามส่วนตัวผู้สมัครย้อนหลัง 6 เดือนนะครับพร้อมหน้าสมุดที่ระบุชื่อเลขที่บัญชีของผู้สมัครนั่นเองนะครับ สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนหรือทะเบียนการค้าถ้ามีนะครับสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นวงเล็บถ้ามีนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและรายปีตลอดชีพนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยค่าปรับค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายอื่นที่เรียกเก็บในการใช้ผลิตภัณฑ์ KTC สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ktc.co.th/support นะครับ โอเคเมื่ออ่านรายละเอียดเอกสารครบถ้วนแล้วก็ย้อนกลับมา แล้วก็ให้เรากดไปสมัครได้เลยนะครับ กดสมัครตรงนี้นะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ หรือยังไม่รับข้อเสนอก็ได้นะครับ เราก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับถ้าเราตั้งใจสมัครก็อย่างเมื่อกี้เรากดเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ เราก็กดสมัครได้เลยนะครับ แค่นี้ท่านผู้ชมก็สามารถ สมัครบัตร KTC นะครับ บัตรเปิดเงินสดนะครับ ได้แล้วนะครับ ก็กดสมัครกันไปได้เลยนะครับ และเมื่อเรากดปุ่มที่สมัครไปแล้วนะครับให้ท่านผู้ชม กดยอดขอเบิกถอนสินเชื่อก้อนแรกนะครับท่านผู้ชมก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ เงินต้องอ่านดูก่อนนะครับ เงินก้อนพร้อมใช้เงินก้อนพร้อมที่ใช้โอนเข้าบัญชีทันทีหลังได้รับการอนุมัติสินเชื่อ กรุณาใส่จำนวนขั้นต่ำ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับ เราก็กรอกเข้าไปเลยนะครับ สมมติว่าเราจะประมาณ 50,000 บาทนะครับ เช็คบัญชีให้ถูกต้องนะครับ รูปแบบการจ่ายคืนสินเชื่อจ่ายขั้นต่ำจ่ายเต็มจำนวน เราก็เลือกไปนะครับ จ่ายขั้นต่ำนะครับ เสร็จแล้วกดถูกต้องนะครับ และให้กดถัดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้เราก็มาเช็คว่าบัตร ชื่อเราวันเกิดวันเดือนปีของเราถูกต้องไหมนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ เลขหลังบัตร12หลักเข้าไปนะครับเลขจะอยู่ด้านหลังบัตรประชาชนนะครับใส่ไปให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็พิมพ์บัตร เลขบัตรประชาชนเข้าไปให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับแล้วก็หากต้องการแก้ไขข้อมูลส่วนตัวคุณกรุณานำบัตรประชาชนไปติดต่อที่สาขากรุงไทยได้เลยนะครับเมื่อเรากรอกข้อมูลผิดหรือจะเปลี่ยนข้อมูลที่อยู่อะไรก็ว่าไปนะครับเมื่อเสร็จทุกขั้นตอนแล้วท่านผู้ชมกดปุ่มยืนยันนะครับ กดปุ่มยืนยันแล้วก็ รอรับ การติดต่อจากทางธนาคารนะครับหรือ รอรับ ข้อความนะครับส่วนมากจะเป็นการ โทรติดต่อมาโดยตรงจากเจ้าหน้าที่ธนาคารของธนาคารกรุงไทยนะครับที่จะโทรมาหาเราก่อนนะครับเรื่อง การขอสมัครบัตร KTC นะครับที่เราผ่านขอสินเชื่อผ่านธนาคารกรุงไทยนะครับก็จะมีท่านทางแบงก์โทรเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดกับการส่งเอกสารเพิ่มเติมให้กับทางธนาคารนั่นเองนะครับโอเคนะครับก็เป็นที่เข้าใจนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับฝากเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องเราสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการรับชมนะครับสวัสดีครับ